สวัสดีครับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้พามาดู รถไฟตู้โดยสารเป็นรถขนส่งรอบเมืองของพม่านะครับเมืองยังกอนเมียนมานะครับมีการผุพังนิดหน่อย รถจะเป็นประตูสองข้างนะครับเปิดตรงกลางเป็นประตูไม่มีปิดโล่งนะครับก็ ปีนป่ายห้อยโหนกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้นะครับ พื้นไม้แล้วก็มีตัวข้างในทาสีเนี่ยครับ แล้วก็มีที่ห้อยจับด้านบนนะครับ ตรงนี้มีถังขยะด้วยครับก็เป็นรถกว้างแบบนั่งสองที่นั่งสองข้างนะครับ เนี่ยครับนั่งสองข้าง นะครับนี่เป็นตัวอย่างรถไฟ ที่นั่งแบบคลาสสิกนะครับอันนี้ไม่ใช่นั่งไปทางไกลเป็นรถทางใกล้วนรอบเมืองแล้วก็ไปที่เมืองใกล้ๆนะครับเมืองย่างกุ้ง นี่ก็มีป้ายต้อนรับท่องเที่ยวนะครับ Warmly welcome take care of tourists นะฮะก็เขากำลังเตรียม รับบรรยากาศซีเกมปลายปีนี่สถานีรถไฟย่างกุ้งนะครับเหมือนคล้ายๆหัวลำโพงเมืองไทยครับ